เรามาต่อกันครับเพื่อนๆ กับหมวดที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้ครับ การแสดงอารมณ์และความรู้สึกครับเพื่อนๆ Expressing emotions and feelings. การบอกเวลาก็มีนะครับ เราเรียกว่า telling time. Telling time นะครับ การบอกเวลา หมวดนี้จำเป็นมากครับ การซื้อของเราเรียกว่า going shopping. Going shopping นะครับ ไปซื้อของ ใครไปร้านอาหารก็ต้องใช้หมวดนี้ครับ At a restaurant. At a restaurant นะครับ พูดคุยที่ร้านอาหารครับ ใครจะไปสนามบินนะครับ ก็ต้องใช้ประโยคเหล่านี้ครับ At an airport. At an airport ครับ ที่โรงแรมครับเพื่อนๆ At a hotel. At a hotel ครับ การถามและการบอกทางก็สำคัญครับเพื่อนๆ Asking for and giving directions. Asking for and giving direction ครับ พูดคุยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับเพื่อนๆ Talking about travel. Talking about travel นะครับ การพูดคุยเกี่ยวกับสภาพอากาศครับ Talking about weather. Talking about weather ครับ สภาพอากาศ หมวดนี้ผมใช้บ่อยครับ การพูดคุยเกี่ยวกับนิสัยและกิจวัตรประจำวัน Talking about habits and routine นะครับ Routine คือประจำวันนะครับ Talking about habits and routine นะครับ สรุปแล้วหนังสือเล่มนี้ครับ มีครบทุกหมวดหมู่ครับ ที่จำเป็นต้องใช้พูดในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าชอบครับ กดใจ เม้นแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คอนเวอร์พูดมัน 1,000 ประโยคครับ หมวดชีวิตประจำวัน